Stand by to power transfer. Time is X minus ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
อย่ามาเล่นกับไฟ ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารัก แต่หัวใจฉันบางทีก็ใจร้าย ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I'll show it to you tonight. Back it up, back it like a fire. ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพ้อ จงหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันจะดูไม่ดี เก็บอาการเก็บเอาไว้ โอเค อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ถ้าเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy.
อย่ามาเล่นกับไฟ ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย อย่ามาเล่นกับไฟ ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดี ไม่ปลอดภัย Just stay away from me กับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy. อย่ามาเล่นกับไฟ เพราะรักจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจ จากนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy.
อ่า
โอ้โห
อ่าอ่าจบแบบนางฟ้ายัง
โอ้ จบแบบนางฟ้า โอ้ โอ้ ร้อนอยู่ โอ
So hot, so hot.
้ So hot.
มา
Are you hot? Oh, me too. โอเค สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการค่ะ สวัสดีค่ะ ฟรีนนะคะ
สวัสดีค่ะ เบกกี้นะคะ สวัสดีทุกคนในไลฟ์ด้วยนะคะ
ใช่ สวัสดีทุกคนในไลฟ์นะคะ ฮัลโหล
Hello.
ก็
ว้า
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่
ใช่
ที่รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเมื่อวานนั่นแหละก็ถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่สองแล้วก็ทุกอย่างก็ก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่วันนี้
ก็ยังก็ยังตื่นเต้น
ทุกคนมา enjoy กับพวกเราอีกหนึ่งวันนะคะ
ใช่ ค่ะ
ก็มาทำอะไรสนุกๆไปด้วยกันอีกหนึ่งวันวันนี้ค่ะ
ก็มีเพลงน่ารักน่ารักที่เตรียมไว้ให้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy เหมือนกันนะคะ แม้ว่าถ้าเมื่อวานก็มาหรือว่าเพิ่งมาวันนี้ก็ มา enjoy ด้วยกันนะคะ
ใช่ จริงๆ อ่ะอ่ะอ่ะเราปล่อยให้กรีดก่อนอ่ะ
อ่าโอเค
อ่ะ
เออ ถูก ถูก
ทุกคน ทุกคนฟังนะ มันมันมีอีกหลายอันให้กรีดไง
เก็บเก็บเสียงเก็บเสียง
ถูกมันจะเจ็บคอเอาอะเนาะอ่า วันนี้ทุกคนน่าจะได้แบบเตรียมเตรียมความพร้อมกับการ
ใช
ใส่เสื้อกันหนาวหรือว่ามีผ้าห่มหรืออะไรมากขึ้นใช่ไหมคะ
่
แต่ก็ยัง ร้อนอยู่เอา
ฮอตเหมือนเดิม yeah
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขึ้นไปบนนู้นกันไหม
ได้เลยค่ะ ไปทำอะไรคะตรงนู้น
อ่ะพี่ข้างหลังเขาจะได้ไม่หันหลังกันไงแบบแบบเอี้ยวเอี้ยวอย่างเงี้ยเอี้ยวอย่างเงี้ยอ่า
อ่า <laughs>
เยอะๆอย่างเงี้ย
Hello
อ่าเออเออเออทักทายทักทายแบบ Miss Universe
Hi
โอเคน้องเบค
ครับ
ก็ วันนี้ค่ะจะมีอีกหนึ่งบทเพลงที่น่ารักมากแล้วก็เมื่อวานทุกคนก็ชอบมากๆหมายถึงว่าโชว์ต่อไป
อีกแค่หนึ่งเหรอ
เอออะไรอย่างนั้นน้องสาว
อ่า
มา
ก็
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมคะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ไม่ได้ยิน I can't hear you.
Are you ready? Are you ready? โอเค
Yeah.
แล้วก็หวังว่าผู้ชมในไลฟ์ตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้ว
ใช
งั้นเดี๋ยวเราไป่ ชมโชว์ต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ
Let's go. ว่าไงไหม
ความรักจะทำให้คนสองคน ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันไกลกี่ล้านปีแสง ความรักก็จะย่นระยะทางให้ใจสองดวงใกล้ชิดกันได้เสมอ เป็นไง โรแมนติกปะ อร่อยปะ
ชิมปะ อร่อยไหม
อืม อร่อยยัง อืม
หกหมดแล้ว
อืม
เฝ้าดูนาฬิกา เลยเวลาเที่ยงคืน ฉันไม่อยากจะฝืนต้องทนกล้ำกลืน เห็นภาพเธออยู่ในหัว
มันชักไม่ปลอดภัย ก็เธอทำใจ ฉันเต้นรัว แค่เพียงเธอน่ะเดินสวนกัน มันทำให้ฉันแทบบ้าตายอยู่ตรงนั้น
นะคะได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา
อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย
รู้ไหมในตอนนี้ อาการที่มีไม่ยอมหายไปทุกครั้งเวลาที่เธอชิดใกล้ ไม่อาจห้ามใจได้เลย
เพราะมันชักไม่ปลอดภัย ก็เธอทำใจ ฉันเต้นรัว ทุกครั้งเวลาเธอยิ้มให้กัน มันทำตัวฉันเพ้อคิดตามเก็บไปฝัน
นะคะได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา
อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย นะคะได้ไหมอย่าทำแบบนี้ อาการไม่ค่อยจะดีทุกทีที่คุณนั้นยิ้มและจ้องตา
อย่าทำให้ฉันใจชาหยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป
ก็คงจะทนไม่ไหว
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันต้องทนไม่ไหวแน่เลย
ขอเสียงฟรีนแล้วก็เบกกี้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักไหมฮะ น่ารักไหม สวยไหม มากไหม โอ้น่ารักมา
อู้เก่งมาก
ก เชียร์กันมันมากเลยนะเมื่อกี้
มันมากค่ะ
เออทั้งสองคนก็ดูสนุกสนานมากๆเลยวันนี้
ใช
สนุกส่นุกเหมือนเมื่อวานเลยค่ะ
สนุก ใช
เชื่อว่าคนที่ดูผ่านไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็น่าจะแบบ
่
ดูไปยิ้มไปแน่นอน
ยิ้มหรือเปล่า Are you smiling?
อ่าน่ารักไหม ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเหรอ
อะไรนะพี่ฟรีนหล่อ อ๋อโอเคเอางี้คำหนึ่งคำหนึ่ง
เออเบกกี้สวยมาก
ปังมากปังมาก
ปังมาก
ปังมาก เออ
อ่า
ใจฟูมาก
ใจ
ใจฟูมาก
อ่ะยากไปหน่อยขอโทษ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 
ใจฟูมาก
อ่ะมาเล่นเกมกันดีกว่า
โอเค
ค่ะ
เมื่อกี้ร้องเพลงไปแล้วสองสองเพลงด้วยกันตอนนี้มีเกมเหมือนเมื่อวานแต่ว่าเราจะเปลี่ยนคำกัน
ใช่
อ่า
อ่าขออธิบายเกมก่อนละกันเผื่อว่าใครที่ไม่ได้มาดูเราเมื่อวานนะครับคือเกมของเราเนี่ย